องค์ท่านใช้กระหม่อมฉันไปปิดป้ายประกาศเรียบร้อยแล้ว
เป็นยังไงบ้างวะ
แขกบ้านแขกเมืองมากันเต็มเลย
ดีมาก
มีทางอินเดียมาด้วย
ฮะ
อินเดีย
มีแขกมาจากอินเดียเหรอวะ
กระหม่อมฉันเลยแต่งตัวอินเดียต้อนรับเลย
โอ้ ดีมากเลย
สวัสดีครับ
สรามสรามมาจะนาย
ที่นี่จะกัดกูไหมเนี่ย อุ้ย เป็นใครครับเนี่ย
อีนี่ฉันมาจากเมืองอินเดียจะนาย
อ๋อมาจากเมืองอินเดีย
ใช่จะนาย
แขกนี่เขาร่อนที่หน้าไม่ใช่เหรอคุณไปร่อนอะไรข้างล่างเหรอครับ
ปากไม่พูดเอวไม่รับแขกเลยจะนาย
รับรางวัลครับ เอวรับแขกอันนี้ผมสงสัยมากเลย ที่หน้าเป็นคน
สงสัยเลยจะนาย
อินเดียต้องมีจุดด้วยเหรอ
อ๋ออินเดียหนึ่งผัวก็ต้องหนึ่งจุดนะจ๊ะนาย
อ๋อคนอินเดียเนี่ยเวลาเขามีผัวกันเขาก็ต้องมีจุดที่หน้า
ใช่ ใช่จ้ะนาย
อ๋อหนึ่งผัวหนึ่งจุด
ใช่จ้ะนาย สนใจสักหนึ่งจ้ะนาย
อันนี้คือที่จุดนี่คือผัวใช่ไหม
ใช่จ้ะนาย ยังมีที่ว่างเหลืออยู่นะจ๊ะนาย
พระองค์ท่านสนใจมาสักจุดไหมล่ะ ไอ้กว่าจะถึงกูไม่ลื่นไปส่งเมนเลยเนี่ย
ไม่ขนาดนั้นจ้ะนาย
เฮ้ยมึงเนี่ยรุ่นสงครามโลกเลยมึงงามไส้ จะมาดูการเชือดเนื้อ
ใช่จ้ะนาย
เชิญครับเชิญข้างใน แม่เบนอยากกินนม มามองหน้าหวานอยู่ได้ เรียบร้อยแล้ว เอ้าใครต้องการจะชมการเชือดเนื้อเชิญตรงนี้เลยจ้ะ มาเลยมาเลย เฮ้ยเตะลิเกเล่นแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เราลืมไปเลยพี่ เราจะมาช่วยองค์แก้วฟ้าแต่ถ้าเราจะเข้าข้างในเนี่ยเขาห้ามพกอาวุธติดตัวมา พี่ทำยังไงดีอะ
อยู่เฉย
แล้วพี่หลอกให้เตรียมอะไรมาด้วย
เตรียมมาแล้ว
เตรียมมาแล้วเหรอ
ซ่อนไว้
แล้วกูฝากไว้ ฝากไว้ไม่โดนตามไว้
จะไปซ่อนตรงไหน
เออกูฝากไว้
ไอ้ดาบเดี่ยวไม่เป็นไง
ฝากไว้ฝากไว้ฝากไว้
เฮ้ยมีดปอกหมากด้วย
เฮ้ย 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 ฟัง ฟัง ฟัง
อ่ะหลบเขาสิมึงจะไปยืนบังเขาทำไมล่ะ
เฮ้ย ฟัง ฟัง
อ๋อเขาจะเรียกสมานบุญจันทร์ ไอ้ที่เขาเรียก
เฮ้ย เฮ้ยฟังโป๋ฟังว่า ฟัง
นายนายมานี่หน่อยสินาย
อะไรจ๊ะ
ยืนตรงไหนตรงไหนกันมามึงจะดูดนตรีอะไรกัน
มึงคุยมา
ไม่ใช่ฉันไม่ได้บอกว่าบังอย่างนั้นฉันหมายถึงว่าบังมานี่
อ๋อดิฉันเป็นคนแขกเนี่ยฉันมาโมฉันเป็นตัวจะได้จ้า
เรียกคุย ฟังเขา ไม่หนวดเหมือนพ่อมึงเลย อันนี้ จะมาชมการเช่นเนื้อใช่ไหม
ใช่แล้วจะนายจ้า
อันนี้มาจากที่ไหนเนี่ย
มาจากประเทศอาหรับจะนาย
อาหรับ อาหรับยังไงอ่ะ
เอา ก็ประเทศอาหรับไงพออาหรับปุ๊บวันนี้เลย
หนีอา
จ้า
อาหรับหนีมา
ใช่จ้า
ข้าเป็นห่วงไหม
ก็คุยกันเป็นบางเวลา
นะ
นะก็โทรคุยกัน
ยายละยาย
เล่นไลน์กันเหมือนกัน
รอและทวดเป็นห่วงไหม
มึงโทรไปคุยที่บ้านไป
ผมก็เป็นห่วงไง กูมองค้อนกูอยู่ได้มึงว่าใครอ่ะ
แล้วเพื่อนกูไอ้ลาไม่ได้คุยกับมัน
เริ่มจะนะไม่จะนะ
น้ำสลับนี่ชื่ออะไรจ๊ะ
อีนี่ฉันมีชื่อว่าราเมนะจ๊ะนะ
ราเมศ
ใช่นะจ๊ะนะ
ราเมศ
ฉันราเม
อีนี่มาจากประเทศอะไร
อีนี่ฉันมาจากประเทศอินเดีย
เมืองอะไรจ๊ะ
เมืองบอมเบย์นะจ๊ะนะ
มึงมีปัญหาเกี่ยวกับคอหรือเปล่า
เขาพอนะจ๊ะนะ
เอ๊ะมาชวนโยกดิ
ยอมมากเลย
เอามาแค่สองคนเหรอจ๊ะ
มาที่สามคนนะจ๊ะนะ
สามคนเอาแล้วเพื่อนอยู่ไหนเราจะได้เข้าพร้อมกัน
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมากำลังมา
เพื่อนฉัน
เพื่อนเพื่อน
บอกที
เพื่อน เพื่อนเดินไปเลยเพื่อน
เฮ้ย
มึงจะไปเตะบอลเล่นแต่สนับแข้งมาด้วย
โอ้โหนี่พกอาวุธมาเพียบเลยครับ
ไป
เรียกเพื่อนมาคุยดิ
อะไรนะ
อาหังการนะมึงเนี่ย
อาหารกา
โอ้
ฉันคิดนะมึง
ไม่ธรรมดา
เฮ้ย อยากคุยด้วยอ่ะ
นี่เพื่อนฉัน
อันนี้เพื่อนเหรอจ๊ะ
ใช่นะ
อีนี่ชื่อว่าอะไร
อะ
ชื่ออะไร
ลามก
อะไร
ลามกสิง
อ๋อลามกจริง
นี่น้องชายฉัน
อันนี้ใครอันนี้ลามก
อันนั้นพี่ชายฉันเอง
อันนี้ราเมศรามกแล้วมึงอ่ะ
จงกระเบน
เสียงดังทำไม เรื่องมันไม่สมควรต้องเสียงดังเลย
ลามกจกกระเปสเป็นพี่น้องกันเอาละอีนี้มาจากประเทศอะไร
ทีนี้ฉันมาจากประเทศอินเดีย
เมืองอะไร
เมืองบอมไบ
บอมไบอยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ใกล้ๆกับบอมเบย์เนี่ย อยากจะตี
อ๋ออันนี้มานี่
นะนี่เป็นลูกครึ่งด้วย
เป็นลูกครึ่ง
พ่อเป็นแขก
แม่
เจ้าของบ้าน
ไม่ใช่แขกอย่างนั้น
โอ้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 
ไม่ใช่แขกมาเที่ยวบ้าน
อาหารกามาก
แล้วมาทำไมเนี่ยมีจุดประสงค์อะไรเนี่ยมาที่เนี่ย
ฮะ
มาทำอะไร
อ๋อ
ฉันมาขายของ
มาขายของ
เยอะ
มาขายอะไรจ๊ะ
ไอ้ประดาโมผมประดาเพชร
อะไร
อะไรอะ
มึงขายอะไรอ่ะ
ไอ้ประดาโมผมประดาเพชร
มึงขายอะไรโป๊ะโป๊ะอะไร
อะไรนะเอาพอมึงชอบมาฟังตรงนี้นะ
เอาช้าๆมาขายของ
นี่ฉันบอกว่าฉันมาขายของ ขายหีประดับหมูกระปุกประดับเพชร
อ๋อ
แต่คนนี้เกี่ยวกับคนนี้เขาจะเป็นประดับโมประดับเพชร เข้าใจหรือยัง
เข้าใจ
ที่ว่ามานี่มีการเชิญใช่ไหม
เชิญเนื้อใช่ไหม
ไม่ใช่จะเป่าประกาศไม่ใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
พอดีว่าน้องสาวฉันจะมาขายผมอยู่ที่ประเทศของฉันนี่แหละ
อ๋อหาน้องสาวน้อง
มาขายพรมมาขายพรม
ขายพรมปูพื้นเนี่ย
เนื้อพรมมาจารี ตอนนี้จะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ผมคงขาดหมดแล้ว
กูต้องถามเจ้า
โอ้
เจ้าไปซื้อพรมบ่อยอ่ะ
ถ้าถึงเจ้าแล้วคงขาดหมดตุ้ยจริงๆนะ
อันนี้ฉันอยากจะรู้มากเลยค่าเงินประเทศฉันเนี่ยเขาเรียกเป็นบาทและประเทศคุณเขาเรียกเป็นอะไร
อ๋ออันนี้ฉันนับเป็นรูปี
รูปี
จ้ะ
หนึ่งรูปี
หนึ่งรูปีนี่ก็เท่ากับ12รูเดือน
และหนึ่งรูเดือนน่ะ
หนึ่งรูเดือนเท่ากับ30รูวัน
และหนึ่งรูวันน่ะ
เท่ากับ4รูป้า
และหนึ่งรูป้า
เท่ากับ5รูกูนี่แหละทำทำไมเยอะแยะ
ไม่มีแล้วเหรอ
หมดแล้ว
อ๋อเอาได้จะมาชมการเชิดเนื้อ
จ้ะ
ปล่อยให้เข้าได้แต่มีข้อแม้
เชิญ
ตรวจอาวุธใครมีอาวุธหัวขาด
โอ้โห
อาวุธ
เอาของมึงไปเอาของมึงไป
การแผนการ เฮ้ยอะไรแล้วจะตรวจเพื่อนมึงเนี่ย
เอาของมึงไป
ไปมานี่ก่อนมานี่
เฮ้ยเชิญ
ไม่ต้องมึงกับเองกูด้วย
เฮ้ยยืนตรงนี้เฮ้ยถ้าเกิดมึงโดนจับได้มึงก็รับคนเดียวก่อนพงท่านแก้วฟ้าจะไม่รอด
ไม่มีอะไร
เอาไปก่อนเอาของมึงไปก่อน
ไม่ได้โดนจับ
โอ้
เข้าไปเนี่ย
มึงนี่อาหารกาจริง
โอเคโอเค
ๆมึงคิดได้ไงอาหารกา
เพื่อนเป็นอะไรเปล่า
มึงทำอะไรอาหารกาวะ
เฉย
เอาของมึงไป
มึงยืนเฉยๆนอนได้ไหม
นี่อะไรของมึงเนี่ย
เอาเปล่า
ทางนี้โดนโดนเนี่ยฉันจะกลัวตัวตีจริงๆนะกูเนี่ย โอ้ โอเค
นั่นไงอุ้ยอ่างกา นั่นไงนั่นไงเล่นกูเขาแล้วระเบิดอะ
ไม่ได้อะไร
ระเบิด
ไม่ได้
อะไร
โรตี เหลือแป้งสองก้อนมึงได้กินไม่ได้ม้วนได้กิน
กินนะแล้วอะไรที่เป็นแท่งๆไม่เอามึงเก็บไว้กินคนเดียว
มันม้วนไปแล้ว และขยำก็เลยมึงเนี่ย อะไร
กูคิดว่าแน่ที่แท้กล้วยตีนเต่าชัดๆ อย่าแรงมาก
ไม่เข้า
ฮะ
ไม่เข้า
ต้องเข้าเพื่อนมึงเข้าไปแล้ว
อ๋อฉันจะดูตามน้องสาวดีกว่า
ไม่เอาไม่ต้องนี่
โอ้อยากดึงแรง
เร็ว
เจอแค่เดียวมา
กางแขน
โอ้
กางแขน
ไม่ต้องพ้นหรอกฉันมาขายของ
กูต้องเข้าเพื่อนมึงเข้าไปแล้วอะ ไม่เอากางแขนกางให้สุดด้วย
สนุกไปละสิ เออโอ้
เออ เป็นอะไร
พอเลยพอ
ไอ้บ้ามึงคนตัว คนตัว นี่กางแขน
แหลมขนาดนี้มึงยังค้นอีก โอ้ อันนี้มึงคิดจริงใช่ไหม
มึงจะเข้าไหมล่ะ
โอ้ เออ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 
นั่นไง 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 ตาย
เอา ผ่านมางั้น
ผ่านไม่มีอะไร ไปดิไม่ทำอะไรแล้ว
อีนี่กูเสียตามองไม่เห็นเลย
อะไรอ่ะ
โอ้โห
อะไร
คำแค้นอยู่ที่กูแท้ๆมึงหาไม่เจอ และจะคนทำสตีนอะไรก็ไม่รู้ โอ้ ไม่มีใครเห็นใจฉันเลยแหละ ไม่เอาแล้ว กูเดินไม่เกรงใจ โอ้โห มันจะหยิบมีดมาฟันอีนี่ทีนะ รูปร่าง
ไปนั่ง
นะ
นั่งลงเลยต่อหน้าเจ้า
แบบไม่นั่ง
นั่งลงเลยต่อหน้าเจ้าต้องนั่ง
แล้วก็จะนั่งก็ได้ โอ้โห มึงได้ยินจังแควกไหม โอ้โห อะไรวะ โอ้ถ้างั้นไม่นั่งแล้ว
โอ้ให้นั่งไงต่อหน้าเจ้าต้องนั่ง
ไม่นั่ง ไม่นั่ง
ทำไมไม่นั่งอ่ะ
ก็หลงมันเอง โอ้มุกยังเก่าเลย มุกนี่เก่าจริงๆโอ้มันแทงตรงไหนกูมั่งวะเนี่ย
นั่งลงเลยต่อหน้าเจ้านั่งลง
แล้วมึงหยิบมาฟันมันจริงๆสักทีวะ
น้ำสลามนะเจ้านาย
เจริญสุขเถิด ที่พวกเจ้า เดินทางไกลมาจากอินเดียเพื่อมาชมการเชิดเนื้อโดยเฉพาะเลยอย่างนั้นเหรอ
ช้าหน่อยจ้ะนายอีนี่ฉันมีพลนำมาโชว์เลยจ้ะนาย
อ๋อมาไม่ได้มามือเปล่า
ใช่จ้ะนาย
เอาของมาโชว์ด้วย
ใช่จ้ะนาย
เหมือนกันเลยที่นี่ฉันก็มีการแต่งเพลงมาโชว์เหมือนกัน
โชว์ได้เลย
มาด้วยกันเลยจ้ะนาย
ใช่เลยเจ้านาย ไหนองค์ราชบุตรแก้วฟ้าที่ฉันยังไม่เห็นหน้าองค์
ผมอยากจะเจอแก้วฟ้าก่อนอย่างนั้นเหรอนี่ไงนั่งอยู่ทางด้ ซ้ายมือ
เอานั่งอยู่ตั้งนานมองไม่เห็นจริงๆเนี่ย
บอกผิดไปต้องบอกขวามือของเจ้า เจอแล้วใช่ไหมถ้าอย่างนั้นมีการแสดงอะไรก็เชิญได้
คุยกับใคร